เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา ปล่อยหัวใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอเท่านั้น ทุกๆคำรำพันเอ่ยผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน ต่อไปจากนี้ทุกคืนที่เธอตื่นมา จะมีมือฉันคนนี้นั่งกุมหัวใจเอาไว้ ไกลสุดฟ้าแสนไกลใจดวงนี้ก็จะไม่ลอยไปไหน ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้าแสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน จะกอดเธอไปจนเช้าแสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกันฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน
สวัสดีตัวเอง ดูวิดีโอจบแล้วเป็นยังไงบ้าง น้ำตาไหลหรือน้ำตาซึมๆบ้างหรือยัง เป็นไงบ้างเราทำออกมา เป็นยังไงคู่มือหาทุกอย่างมาทำลองผิดลองถูก ดีบ้างเสียบ้างนี่แหละ จนได้ออกมาเป็นวิดีโอตัวนี้ที่ตัวเองได้ดูไปแล้ว นั่นแหละ เราเคยบอกตัวเองแล้วว่า ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ตัวเองเคยบอกเราว่าทำนู่นทำนี่ไม่เคยได้เลย วันนี้เราก็เลยอยากจะบอกตัวเองอีกครั้งว่า เป็นเพราะเราไม่ตั้งใจที่จะทำมันเลยไม่สำเร็จ และก็วิดีโอที่ตัวเองดูเมื่อกี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้ตัวเองได้รู้ว่า ถ้าเราตั้งใจมันก็สำเร็จนะ และมันก็อาจจะออกมาดีด้วยก็ได้ โอเค เรื่องวิดีโอไม่เป็นไรช่างมัน ที่เราทำจุดประสงค์จริงๆ คือไม่ได้ว่าอยากโชว์ฝีมือโชว์ความเก่งอะไร แต่ที่ทำเนี่ยเพื่ออยากให้ตัวเองรู้นะว่าเรารักตัวเอง เราอยากทำให้ตัวเองมีความสุข รู้สึกดีใจที่เห็นในสิ่งที่เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จทำออกมาแล้วดี เรารักตัวเองมาก มาก มากสุดๆเลย มากจนเราอยากจะทำอะไรสักอย่างให้ตัวเองได้รู้สึกดี รู้สึกที่ทำให้รักของเราเนี่ยไม่จืดจางลง ให้มันรักกันเหมือนเดิม ให้มัน เดินก้าวไปคู่กันเหมือนเดิม เองรู้ไหม ตอนนี้เรา จิตใจของเราอะ มีอย่างเดียวคืออยากบอกว่าเรารักตัวเองมากๆเลยนะ รักมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเป็นห่วงตัวเองด้วย เพราะว่าช่วงนี้มัน ฝนมันตกทุกวันเลย อากาศก็หนาวตอนคืนน่ะ เองนอนห่มผ้าหน่อยนะห่มผ้าหนาๆนะ เดี๋ยวไม่สบายเขาเป็นห่วง เราดีใจนะที่ตัวเองกำลังดูเราพูดอยู่ เรายังมีอะไรดีๆที่จะทำให้ตัวเองอีกเยอะนะมุกจ๋า สิ่งนี้เป็นแค่สิ่งเริ่มต้นเท่านั้นที่เราทำให้ตัวเองเห็น ว่าเรารักตัวเองมากแค่ไหน นั้น ไว้เดี๋ยวเรา ค่อยโทรคุยกันนะ ตอนนี้ก็ ตอนที่เราบันทึกวิดีโออย่างนี้ก็ดึกมากแล้ว เราก็ชักหนาวๆง่วงละ ยังไงก็เดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะ เขา ขอบอกตัวเอง3คำก่อนไปนอน รัก เป็นห่วงและคิดถึงนะ เขารอตัวเองอยู่นะลูกตา บ๊ายบาย